สวัสดีครับ แล้วพบกับผมที่นี่เช่นเคยครับ ดร.เอกฤทธิ์เลี้ยงพาณิชย์ และที่นี่ครับ tiptalk.tv ครับ สำหรับทิปวันนี้ครับที่จะพูดถึงกันนั้น ในหลาย ๆ องค์กรในปัญหาเรื่องของการพัฒนาบุคลากร และพยายามสร้างแรงจูงใจให้พนักงานนั้นเกิดความกระตือรือร้นและอยากทำงาน ทีนี้ครับเรามาดูกันครับว่าผมมีวันนี้ครับ 8 เหตุผลว่าทำไมพนักงานถึงได้ไม่ได้สนใจการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาขององค์กร ข้อที่ 1 ครับ พนักงานนั้นขาดความมีอิสระ ความมีอิสระในที่นี้หมายถึงอะไรในบางครั้งถูกกำหนดให้ทำงานครับ บางบริษัทโดยเฉพาะยิ่งบริษัทบางสัญชาติที่เน้นแมนนวลนะฮะให้ทำอะไรตามระบบระเบียบกฎเกณฑ์ 1 2 3 4 ตามขั้นตอนเช้าถึงเย็น พนักงานระดับหนึ่งครับที่ชอบครับกับงานที่เข้ามาไม่ต้องคิดมากทำทำทำกลับทำทำทำกลับแต่พนักงานอีกกลุ่มหนึ่งครับคือกลุ่มที่คุณต้องการมากในองค์กรคือกลุ่มพวก talent กลุ่มที่มีศักยภาพกลุ่มนี้ครับถ้าจับเข้ามานะครับแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับทำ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 พวกนี้ไม่ happy สิ่งที่เราต้องการได้คืออิสรภาพอย่างน้อยครับอิสรภาพทางความคิด อิสรภาพทางความคิดเกิดขึ้นได้ครับหากว่าเราให้อิสรภาพในการคิดในการทำในการตัดสินใจเขาสามารถเป็นคนที่เริ่มต้นโครงการใหม่ๆเป็นคนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆขึ้นมาในองค์กรหรือแม้กระทั่งกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นให้เขามีส่วนร่วมมีบทบาทในการเป็นคนคิดเป็นคนทำเป็นคนตัดสินใจและเขาพวกนี้ครับจะพยายามเต็มที่ที่จะคิดวิธีการใหม่ๆและหาหนทางพัฒนางานของตัวเองกับแบบแรกครับสาเหตุแรกก็คือเรื่องของความมีอิสรภาพ มาดูครับอันที่2ก็คือเรื่องของการขาดเป้าหมายในบางครั้งครับระหว่างที่เราทำงานไปนั้นพนักงานของเราไม่รู้ครับว่าเป้าหมายจริงๆของเขาคืออะไรไม่รู้ target เลยครับรู้แต่ว่าก็มาทำงานมาทำงานมาทำงานและในบางครั้งก็โดนต่อว่าว่าทำงานช้าทำงานไม่ดีโดยที่ไม่รู้ว่าไอ้คำว่าดีมันคืออะไร นะพอทำงานทุกวันทุกวันทุกวันมาทำแล้วกลับมาทำแล้วก็กลับมาทำแล้วก็กลับจนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในช่วงนี้นั้นต้องเน้นอะไรเป้าหมายที่ตัวเองกำลังจะไปถึงเส้นชัยหรือธงชัยถ้าจะไปเอามานั้นมันคืออะไรก็เลยเกิดความเบื่อแล้วก็ไม่ได้อยากทำอันที่3ครับ ขาดพันธกิจที่ชัดเจน นอกจากเป้าหมายและบางครั้งพันธกิจด้วยซ้ำนะฮะไม่รู้นะครับว่าวันนี้นั้นเขากำลังทำอะไร การมี งานทำก็จริงแต่ขาดบทบาทในองค์กรครับเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตเขาไม่รู้ครับว่าตอนนี้องค์กรมี mission อะไรบริษัทกำลัง mission หรือพันธกิจกำลังจะเดินหน้าไปทางไหนพยายามมีความพยายามจะทำอะไรเขาได้แต่มาแล้วก็ไม่รู้ทำอะไรมาเช้าเย็นกลับมาเช้าเย็นกลับก็เริ่มเบื่อเช่นเดียวกัน ต่อมาครับเขาไม่รู้ครับว่าความคาดหวังต่อเขาคืออะไร ความคาดหวังต่อเขาคืออะไร นั่นก็คือตัวเขาเองครับ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของเป้าหมายขององค์กร แต่สิ่งนี้อันนี้ครับคือเรื่องของเป้าหมายส่วนตัวของเขา เขาไม่รู้หรอกครับว่าวันนี้คะแนนต่างๆ KPI ที่ใช้วัดเขาคืออะไร เขาก็มาทำครับ โดยที่ไม่รู้ว่าวันนี้เขาต้องพัฒนาตัวเองเรื่องอะไร เขาทำให้ตัวเองทำงานเร็วขึ้น คำว่าเร็วขึ้นคือวัดยังไง ตัวเขาเองต้องพัฒนาเรื่องอะไร เรียกว่ามันไม่รู้ตัวเองทำอะไรอยู่ไปวันๆนั่นแหละครับนะฮะ อันต่อมาคือขาดการใส่ บางอย่างเข้าไปในตัวเขา นั่นคืออะไรครับ ขาด input เช่น ขาดการฝึกอบรมสัมมนา ขาดการให้ความรู้ ขาดการประชุม คือไม่มีการดึงเขามาเป็นส่วนร่วมนะครับในการพัฒนา และไม่ได้ให้เครื่องมือ ไม่ได้ให้ความรู้ ไม่ได้ให้อะไรกับเขา เขาก็อยู่เหมือนเดิม แต่บริษัทต้องการที่ให้เขานั้นเก่งขึ้น พัฒนาขึ้น ทำงานดีขึ้น ถามว่าใส่อะไรไหม ไม่ใส่ พนักงานก็รู้สึกว่า มันจะทำได้ยังไงนะครับ ตัวต่อมาครับก็คือ 6 ครับ ข้อที่ 6 คือขาดความเชื่อมโยงกับคน ในหลาย ๆ ครั้งครับ ที่พนักงานนั้นทำงานไปเรื่อย ๆ โดยที่วันวันหนึ่งก็ยุ่งอยู่แต่เฉพาะกับคนที่อยู่ในหน่วยงานเดียวกัน โต๊ะข้าง ๆ หรือคนที่เขาติดต่อด้วยเป็นประจำ ทั้ง ๆ ที่การทำงานไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะครับ หรือว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นทำเพื่ออิงกับคน ในเมื่อทำงานแล้วไม่ได้เกิด connection ไม่ได้เกิดความสัมพันธ์ ไม่ได้เกิด relation กับคนโดยรอบๆข้าง พนักงานจะเริ่มเบื่อครับ มีพนักงานบางคนครับ คนบางประเภทเท่านั้นเองที่ไม่ชอบคุยกับคน แต่ไม่ชอบคุยกับคนยังไงก็ตาม เขายังต้องการสัมพันธภาพกับคนอยู่ดีฉะนั้นการให้พนักงานนั้นกระตือรือร้นในการทำงาน สนุกในการพัฒนางาน ต้องพยายามดึงเขาครับ ให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างคนรอบข้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับลูกค้า แล้วก็ข้อที่ 7 ครับ คือเรื่องของความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอนั้นจะค่อยๆ เปลี่ยนให้พนักงานเหล่านั้น เปลี่ยนความคิดตัวเองครับ ถ้าเกิดเริ่มทำอะไรซ้ำๆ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 เขาจะเริ่มเปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนพฤติกรรม แต่ถ้าเกิดว่าขาดความ แน่นอนถ้าบางช่วงก็ทำบ่อย บางช่วงก็ไม่ทำเลย ผลก็คือพนักงานก็จะเกิดเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำ มันก็เลยไม่ทำให้ตัวเองนั้นไม่ได้เกิดความสนุกในการเปลี่ยนแปลง และก็ข้อที่ 8 ครับ หนักที่สุดก็คือขาดอนาคต ขาดอนาคตคือบางครั้งพนักงานเราทำงานไปโดยไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเมื่อไหร่เขาจะเติบโต เมื่อไหร่เงินเดือนจะขึ้น เมื่อไหร่ตำแหน่งจะขึ้น อยู่โดยไม่มีอนาคตครับ นั่นคือในบางองค์กรนั้นไม่ได้มีการสร้างเขาเรียกว่า career path management ก็คือเรื่องของการบริหารเรื่องของอาชีพเขานั่นแหละครับ ว่าทำไปแล้วกี่ปีต้องทำอะไรถึงตรงไหน แล้วมันจะโตไปยังไงมีโอกาสโตหรือไม่ บางครั้งครับไปทำงานในบริษัทที่เป็นfamily business ธุรกิจครอบครัว และเป็นธุรกิจที่ไม่ใหญ่แล้วก็มีทั้งอาเฮียอาเจอาซอ อยู่ด้วยกันเต็มไปหมดเลยแล้วเอาพนักงานที่เป็น high potential เข้าไป พวกนี้อยู่ไม่ได้ครับ เพราะอยู่แล้วเขารู้ว่าเขาไม่โต นะฮะเขาก็ต้องไปหาที่อื่นที่เขาโต แต่ถ้าเกิดคุณเป็นพนักคุณเป็นธุรกิจที่เป็น family business เล็ก ๆ แล้วก็อย่าพยายามคาดหวังครับว่าคุณจะมีพนักงานแบบศักยภาพสูงมาทำตราบใดที่คุณไม่มี career path หรือไม่มีอนาคตให้กับเขา อันนี้ครับเบื้องต้นครับ 8 เหตุผลว่าทำไมพนักงานบริษัทนั้นถึงไม่กระตือรือร้น แล้วก็ไม่แคร์สิ่งที่บริษัทกำลังทำ หากเราสามารถมอบสิ่งเหล่านี้เขาได้ ผมเชื่อครับว่ามันง่ายมากกว่าการแค่ขึ้นเงินเดือนครับ แล้วพบกับผมครับ กับทิปอื่น ๆ ที่นี่ครับดรเอกฤทธิ์เลี้ยงพาณิชย์กับ tiptalk.tv ครับ